พวกเขาแก๊งทำหนังผีที่โคตรเทพ
ผมเป็นผู้กำกับ มือทอง
สับปะลาหน่อย กัดกันกัดกันสโมกสโมก กัดไอ้กัดเอ้ยพวกกัดไอ้เด็กเกียนมึงโดนกู
กูมีพล็อตหนังเรื่องใหม่มาว่ะ
เฮ้ย
เออ กูได้ยินละ หนังเรื่องที่แล้วแม่งก็ยังไม่เสร็จ มึงยังยาวเรื่องนี้อีก
เรื่องเนี้ยโคตรน่ากลัว คนที่เขาหันหลังให้เราบนรถเมล์เขาคือ inspiration กูเลยนะเว้ย หรือว่า inspiration วะ
นี่ฝีมือนายใช่ไหม
เธอมาเล่นหนังให้เราเลยดิ กิน cut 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 cut
หยุด นายเห็นหน้ามือเราไหม
เออ อะไรวะ
มืออาชีพไง
อ๋อ นี่มุกเธอ
เธอน่ะดูเพี้ยนเกินไป ฉันก็ไม่สน
นี้กลับบ้านพร้อมกันนะ
อกข้างซ้ายว่า I like you
มึงจะทำอะไรก็รีบทำนะเว้ย
เธออยู่ไหนไม่มีให้แต่ว่ารักเธอหมดใจได้ยินไหม
แก๊งปรี๊ดจะ Read ใจเธอ
เฮ้ยน้อง พี่ขอยืมชุดเองไงดิ
แล้วผมจะใส่อะไรเข้าไปเรียนน่ะ
ร้อยหนึ่ง
โถพี่ ผมมาสองคน
สามร้อย
ไหนอะค่าเกม แล้วค่าขนมอีกอะ
ห้าร้อย
โถพี่
โอ้ยสัตว์เรื่องมากมึงอะ
ฮาสุดขีดปรี๊ดสุดใจ หก กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์